อ้าววันนี้เราหาทรายกันครับ โอ้เพิ่งสร้างเสร็จกันเมื่อกี้เอง เราหาทราย หาทรายหาทรายวันนี้เราหาทรายได้ครบ30อันแล้ว เราก็กลับกระท่อมได้แล้ว
ได้ยิน
คราวนี้เราจะ
พี่แบงค์เปิดประตูให้หน่อยสิ ให้แกเปิดประตู
เข้ากระท่อมนะครับ
มือแบบนี้มือเดียว
ยัง
การ
นี้
ไปนอนก็ได้
ปิดปิด
เรา
แล้วไป
ปิดปิดก่อน
จะ
ก็นอนกับพี่เจนนะ
เจอกระท่อมแล้วครับ
ปิดประตูเอาไว้
กระท่อมหลังนี้ครับมันสวยงามจริงๆเลย เราจะมาเผากระจกกันนะครับ เห็นไหมครับกระท่อมมีแค่นี้เอง เราทำที่ขุดเสร็จแล้วครับ เราจะไปขุดแร่กัน เราเจอหินดำแล้วครับตอนนี้เรากำลังขุด ขึ้นไปขึ้นไป จ้า จ้า เราได้หินดำมาแล้ว
พี่การ
เรากำลังจะเผากระจกนะครับ ตอนนี้ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ไป
ทีเดียวเลย
นี่ใส่เข้าไป ไม่ได้ เผากระจกเสร็จแล้ว รอ ในสุด
อันนี้หมดยัง
กระจกเราก็เสร็จแล้วนะครับ
หมด
วางกระจก
แล้ว เช้าแล้วค่ะเปิดร้าน
วางกระจกนะครับ
วันนี้เช้าลงไป
ตอนนี้เรากำลังวางกระจก
นะ
บ้านที่สวยงามเราจะออกไปดูนอกบ้านนะครับ ไปดูบ้านอีกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
หมดหรือยังยัง
เฮ้ยนอนก่อนดีกว่า
บ้านพังบ้าน
เช้าในที่สุดนะครับ ลุกออกมาเฮ้ยอะไรเนี่ย บ้านเละเลยฮะ มีคนมาพังบ้านเรา แบบนี้มันต้องใช้ เฮ้ยเดี๋ยวไปตัดต้นไม้สร้างบ้านใหม่ก่อน ไปเลย อ้าวเรามาถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้หาได้ไม้ได้เยอะมากเลย ที่ ไม้ก็หายไปอันนึงที่ ตัดต้นไม้ก็หายไปอันนึงแล้ว ทีนี้เราก็ สงสัยไม้ยังไม่พอนะ เราก็ไปหาไม้ก่อน เฮ้ย เจอดาบ นี่มา เจอดาบเจอดาบเย้ เจอดาบแล้วเย้เย้
พี่เกมดูคนบ้า แบงค์ตัดแล้วพอดูของกันไม่ตัด
ว้าเดือดเอ้ยมีใครมา
เห็นไหมล่ะแหว
หรือว่าเป็นปีศาจล่องหน
งออกแล้ว
เฮ้ย
เห็นด้วยเหรอ
ทำไงดีแบบนี้ แย่แล้ว
ไม่เร็วที่ ฮะ
โอ้ปีศาจล่องหนวิ่งวิ่ง เฮ้ย
เนาะ
เฮ้ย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 
ฮะ
อย่านะอย่านะหนี หนีหนี
อีกแล้วนะ
หนี ถ้าไม่หนีเราโดนฆ่าตายแน่ๆวิ่งหนีวิ่งหนี
นั่นน่ะสิ
วิ่งวิ่งวิ่ง
เหรอ
เฮ้ยซ่อนตรงนี้มันก็ดีนะ ตรงนี้แล้วอ่ะ
ขับช้าก็ได้รอบหน้า
วิ่ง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 
ขับช้า
ไหนจะมาน้องอายบ้าจังเลย
วิ่งวิ่ง
ๆฮะ
ตลก
วิ่ง เดี๋ยวสิมันอยู่ไหน
นั่นแหละ
ไม่มีไม่มี
ขับให้เต่ายิกเลย
ให้หลังให้หลัง
เดี๋ยวให้สามีมาเห็นน่ะ
เดี๋ยวละ ไม่มีไม่มี ไม่มี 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 ไม่มี
โอ้ยติด เอาเลยใกล้ๆเลย
เดี๋ยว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 ช่วย
ครูจะดูทุกตัวเลยหรือ
กลับบ้านแล้วกลับบ้าน
โอ้ยวิ่งวิ่งขึ้นมันมืดแล้วด้วย ตายแล้วตายแน่ตายแน่
เหรอ
เจ๊ตายอยู่แล้ว
โอ้โหนี่ค่ะลอง
ดูสิ ปีศาจมันอยู่ไหน ไหนวะ ปีศาจ อยู่ไหน หลบได้ไหม
อืม
ตาย ขอโทษนะครับที่มีเหตุการณ์ขัดข้อง
อ่า
ที่มีเสียงคนอื่นเข้ามา เสียงนี้เป็นเสียงที่ไม่ได้ครับ ในนี้นะครับขอโทษทีนะครับ
ยากับกาแฟเหมือนกันตรงไหน
แต่ว่า ขอให้สนุกกับการชมนะครับ จบแล้วครับ
ชมจบไปแล้ว
ยากับกาแฟเหมือนกัน